สวัสดีจ้าพี่น้อง มา มื้อนี้เพชรจะไปซื้อของเตรียมไว้ถ้าขึ้นบ้านใหม่เนาะจ้ะ มาเบิ่งว่าเพชรจะได้หยังแหน่ อันดับแรกใส่แมสก่อนจ้ะพี่น้อง ไป พี่พาไปซื้อ เฮาไปซื้อหยังแหน่ ไปเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เพชรก็มาซื้ออยู่ในร้อยเอ็ด ซื้ออยู่ในร้อยเอ็ดเนาะจ้ะ ตาหน่อยกับเนเน่บ่ได้ลง เพราะว่าย้านโควิดจ้ะ เพชรสิมาซื้อหมอน ซื้อเสื่อนะจ๊ะพี่น้อง นี่ล่ะ เอาไปสิใส่หมอนจังซี่ค่ะพี่น้อง นี่ สวัสดีจ้า อันแพ็คละ 100 บ่จ้า
แม่นครับ
อันเสื่อนี่เด้อจ้ะ
290 เราจะลง
เอานี่สามแพ็ค อันนี้เท่าใดนี่จ้า เอามาซื้อนำอ้ายเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นไปถามราคาอยู่จ้ะ แล้วเฮาก็สิเอาพวกเสื่อสิละ เฮาเอาไปขึ้นบ้านเนาะจ้ะ อันนี้หมอนได้สี่หน่วยเด้อจ้ะ แพ็คละ 100 ได้สี่หน่วย เท่าใดก็ เอาสีฟ้าจ้ะ อันหนึ่งจ้า อันนี้เท่าใดก็จ้ะ
นี่ 190 นี่มัน 200
เอามันคือคนละราคา ใส่อันใหญ่
นี่อันใหญ่ครับ
อันใหญ่เท่าใดจ้ะ
290
ไปถามให้แน่ๆ แน่
290
นี่ละจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปสิ นี่ละจ้ะ แล้วก็ซื้อ เอาหยังอีกเนาะ เพิ่นสิใส่หยังอีกเนาะ
ตู้ผ้าลังหนึ่ง
อันนั้นเนี่ยเท่าใดน่ะ
500 ครับ
ฮะ
อันยาว 500
อันสั้นเด้
200 กว่าบาท 200 300
อันจักบาทแท้ๆ
เอายาวเลยครับ คุ้ม
สีฟ้ามีบ่
นี่ของเรา
ฮะ
ยาวของเรา นี่ครับ นี่
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
บ้านนี้บาทละ
จ้า นี่ แล้วแค่ก็สิซื้อผ้าอันนี้ ผ้าขนหนูอันน้อยจังซ้ำนี่พี่น้อง เพชรสิเอาไปเฮ็ดผ้าขี้ริ้วจ้ะ เพชรสิเอาไปเฮ็ดผ้าขี้ริ้วเนี่ยค่ะ เพชรสิเอาจักแพ็คหนึ่ง อันใดบุล่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นหาให้ เพิ่นก็ซื้อสาดอีกบ่เนาะ ซื้อสาด หรือเขาสิเอาสาดแบบใด ถ้าเบิ่งก่อน ถ้าเลือกก่อน เบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นเอามาให้เบิ่ง มันมีจักแบบสาดเนาะจ้ะ เสื่อสาด นี่นะจ้ะ แพรก็ได้ มี อันนี้บ่มีสีฟ้าอีกบ่
นี่ครับ
หรือว่ามันมีจังซี่ นี่ แพรก็ได้ที่รองนั่ง ได้สาด ได้ที่นอน แล้วก็ได้หมอน แล้วก็ได้หมอนแบบนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ได้ที่นอนจ้ะ ถ้ามาเบิ่งว่าจักบาทกันจ้ะ นี่พี่น้อง เห็นบ่ แพรได้หลายอย่างอยู่จ้ะ เดี๋ยวแพรก็สิไปซื้อผ้าม่าน ต่อไปก็เป็นรอบผ้าม่านเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เบิ่งว่าเฮามาคิดเงินว่ามันสิราคาเท่าใด เดี๋ยวรอเพิ่นมาคิดเงินให้จ้ะพี่น้อง
หนึ่งครับ ครับผม ปีกนกยูงหนึ่งครับ ปีกยุงหนึ่งครับผม 120 แพ็คหนึ่งครับ ครับผม บ่แล้ว บ่แล้วครับ
แล้วก็ได้แล้ว เพิ่นก็เอาของไปส่ง มาจ้ะ ต่อไปเฮาก็สิไปซื้อผ้าม่านนะจ๊ะพี่น้อง ผ้าม่าน พี่น้องเอ้ย ไปซื้อผ้าม่านก็บ่ได้ผ้าม่านซ้ำ บ่มี แพงโพดแพงว่า เงินบ่พอ <laughs> เว้าแบบบ่อายนี่ละ
แม่นเขาคิดผิดบ่เฮ้ย
เงินบ่พอ
ฮะ
เพิ่นได้
บ่แม่นเขาคิดผิดบ่
ได้อันหมอนได้หยังบักหลายหนึ่งเด้พี่น้อง อันนี้ อันพวกนี้เฮาไปเอาไปเฮ็ดพิธีซื่อๆเด้อพี่น้อง เออ ทุจ้า เอาทุจ้า ป้าๆ น้าๆ ทุจ้า เอาไปเฮ็ด ให้เพิ่นเฮ็ดพิธีขึ้นเฮือนใหม่ซื่อๆเนี่ยจ้า อันพวกหมอนพวกอันนี้เนี่ยจ้า
พวกเตียงพวกหยัง
จ้า เพราะว่าอันที่นอนเตียงอิหยังแพรก็มีอยู่ แต่ว่านี่แพรเอาไปใส่ให้เพิ่นเฮ็ดพิธีซื่อๆจ้ะ ผ้าม่านแพง แพงพี่น้อง แพงหลาย แพรก็เลยเงินแพรบ่พอ <laughs> เงินบ่แม่นว่าบ่อยากซื้อเด้ เงินบ่พอ <laughs> ก็เลยบ่ได้ซ้ำ สิไปซื้อ สิไปหาเบิ่งนำอันตลาดแถวบ้านเอาดอก <laughs> อัน ก็ดึงซื้อของซื้อหยัง ถ้าเบิ่งมื้ออื่น แล้วมื้อนี้ก็สิไปซื้อพวกหวด พวกมวย พวกหม้อนึ่ง พวกอิหยัง พวก
มื้อนี้
จังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง
ตลาดนัดวันศุกร์
จ้า มื้อนี้ตลาดนัดวันศุกร์ เดี๋ยว
สิมีขายบ่
อยากลองเข้าไปเบิ่ง แล้วมาสรุปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ฟังเนาะจ้า ว่าบางหนึ่งนี่แพรซื้อของเบิด 1,900 อันเท่าไหร่ล่ะ 1,960 บาท เออ ทุจ้า นี่เพิ่นอยากทุจ้า 1,960 บาทจ้ะ นี่เนี่ย ได้เสื่อ ได้หมอน ได้แนวรองนั่ง ได้ผ้าขนหนูน้อย ได้อันหมอน หมอนน้อย หมอนใหญ่เนาะพี่น้อง หมดไปหนึ่ง เออ อย่าดึงของแม่ที่ขาด หมดไป 1,960 บาทจ้ะ ว่าสิมาเบิ่ง
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ว่ามาเบิ่งผ้าม่าน ผ้าม่าน
นี่ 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 นี่
ก็เลยบ่ได้ซ้ำพี่น้อง เงินบ่พอ
เอาน้อง
เงินบ่พอเพิ่นก็เลยต้องได้กลับมา จั่งสิไปหาเบิ่งใหม่เนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งตลาดนัดเอา
จ้า นี่ตอนนี้ก็มาฮอดครึ่งทางแล้ว อันนี้เน่ เน่เน่ได้อะไรบ้างคะ บอกป้าๆ น้าๆ ซิ เน่เน่ได้อะไรมามั่ง
ได้หยัง เขาก็บ่ทันกิน
บ่ทันได้กินฮอดข้าวเด้พี่น้อง
ป้อนปิ้งไก่แล้วบ่
ป้อนข้าวกับปิ้งไก่เพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่ค่อยกินกับข้าวแหม อันแม่ก็เลยป้อนข้าวเปล่าเพิ่นไปหน่อยหนึ่งว่าหั่น
ต้มไข่
มักกินต้มไข่ ต้มไข่ข้าว
โจ๊ก
ไข่เหลืองแม่จะเอามาคลุกข้าว อันนี้ป้าๆ น้าๆ บอกว่าสวัสดีค่ะพี่เน่ พี่เน่สวัสดีค่ะ พี่เน่ไปไหนมาคะ บอกป้าๆ น้าๆ สิ บ่ได้ลงฮอดรถนี่นี่ บอกป้าๆ น้าๆ สิ พี่เน่ไปไหนมาคะ พี่เน่ไปไหนมา เออ ตุจ้า ตุจ้า ป้าๆ น้าๆ เนเน่ไปซื้อของมาจ้า เนเน่จะขึ้นบ้านใหม่พรุ่งนี้จ้า เรียนเชิญป้าๆ น้าๆ ทุกคนนะคะ
เลี้ยงสิมาเมืองหวดบ่ เลี้ยงไงเขา
เรียนเชิญป้าๆ น้าๆ ทุกคนจ้ะ อันนี้ล่ะจ้ะ ก็มาบอกพี่บอกน้องเนาะ เดี๋ยวอยู่บ้าน โอ้ย ไปซื้อผ้าม่านจังไหนคือบ่ถ่ายให้เบิ่งแหน่ อันมันแพง
ไปตกลงราคา
ไปตกลงราคากับเขาแล้วมันแพง บ่มีเงิน <laughs> เงินมีอยู่แต่ว่ามันบ่พอเพิ่น ก็เลยว่า โอ้ย เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเด้อจ้า ซั่นดอก เพิ่นก็ว่าครับ คันอยากได้ก็มาเอาเด้อครับ เพิ่นว่า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง อันก็มาบอกพี่บอกน้องให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะ ว่าได้แต่พวกเสื่อ พวกหมอน พวกอิหยังนี่ล่ะจ้ะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เนี่ยตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะจ้า กะขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ที่ติดตามจ้ะ ขอบคุณจ้า ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า